วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด
อีหยังมันจะอีหยังเต็ม
ในเกม Minecraft นะครับผม แต่เป็นเกมใหม่นะทุกคน
ไม่นะ
เนี่ยเกมเนี้ย เกมติ๊กวอลเลยก็ไม่ใช่สิ เกม Crafting and Building อ่ะเกมเนี้ยทุกคน นั่นแหละ มันก็ไม่เหมือนเกมที่ผมอัด อี พี สอง อี พี นะ
แปลงมันได้แปลงมันเปิดผักเปิดแม่เขาเบิ่ง
อี พีอื่นๆนะทุกคน โอ้โห แปลว่าเราต้องย้ายเกมแล้วใช่ไหม แต่เราก็ต้องต่อแหละ อี พี สาม โปรเจกต์เกมใหม่ <laughs> เลยหลบดี โปรเจกต์เกมใหม่เฉย เราจะเจอตัวอะไรบ้างนะ เจอเจอเจอ เจอตัวอะไรบ้างนะเอา แล้วรอมันเข้าเกมก่อน เดี๋ยวผม ก็จะรอมันเข้าเกมผม ผมเข้าเกมมาแล้ว เราขอ ขอดูมอดหน่อยนะคน มันมีมอดอะไรบ้างวะ พระเจ้า มันยังไม่มีมอดสัตว์เลยเหรอ ไม่นะ แบบนี้ทุกคนผมขอปรับอะไรสักหน่อย ทุกคนดูแมปผมก็จะบอกไว้นะ เพราะว่า แมปผมเนี่ย ก็ผมโกงครับผม ผมโกงนะ ก็ขออภัยด้วยนะ ที่ผมโกงเพราะว่าผมก็ หาอันอื่นไม่เจอแหละ อิอิอิ นี่แหละผมหาอันอื่นไม่เจอแหละ ผมก็โกงเลยอะทุกคน ขอกราบอภัยด้วยนะ บอกแล้วไงผมไม่เหมือนเด็กแบบ พวกพี่ๆเขา ที่เอามาชีวิตรอดอะผมโกง ไม่น่าเป็นไรหรอก รอมันเข้าเกมผมแต่ไปตอนมันเข้าเกมเพราะว่ามันรันบ้า ก็มันจะใกล้ก็มันก็จะใกล้เข้าเกมแล้วทุกคนรอมันก่อน ผมไม่อยากให้มันมีโฆษณาเลยอะ อืมรอมันรอ เดี๋ยวผมตัดไปตอนมันเข้าเกมของจริงๆเลย มาได้ทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกคนผมยอมรับเลยเนี่ยผมโกง ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูนะทุกคน ผมขอโทษด้วยนะผมโกงอะไม่นะ นี่ไงทุกคนทุกคนดูเห็นไหม เนี่ยประตูนรกผมก็ยังไม่ได้สร้างผมโกง นี่เป็นเหมืองของผมเองนะทุกคน แต่ผมอยากได้ความสบายอะ ขอโทษด้วยนะทุกคน เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก แบบอย่างรวดเร็วนี่คือบ้านผมนะทุกคน นั่นบ้านต้นไม้ มีที่เก็บของแบบส่วนตัว เดี๋ยวทุบไม้ไม่ออก อันนี้ คือ ชักกี้บ็อก นี่แหละชักกี้บ็อกแบบไม่ธรรมดาเลยทุกคนทุกคนดู ไม่ธรรมดายังไง มันก็ไม่ธรรมดาเลยทุกคน เพราะว่าผมเสกอะ นี่ มันก็จะมืดแล้วผมไปนอนก่อน นี่จะเป็นห้องเก็บของ นี่เป็นพวกหมาอะไรพวกนี้นะทุกคน ผมก็ได้ฆ่าหมาไปแล้วล่ะ เอ้ย ผมก็ฆ่าหมาไปแล้วล่ะ ไม่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ ลงไปนอน แต่ลงไปนอนโคตรยาก เอาแล้วเราจะใช้บล็อกอะไรในการนอนวะ ผมตัดไปตอนผมตื่นเลยละกัน จริงๆไม่ต้องตัดก็ได้แต่ผมตัด โอเค ผมจะตัดทำไมก็ไม่รู้ เพราะว่ามันก็ตื่นแล้วแหละ ผมก็ทำอะไรนิดหน่อยแหละนะ ไม่มีอะไรหรอกทุกคน ผมอยากไป ดี เอ็น แต่ผมแบบอยากไป โลกในเนเธอร์ แต่ผมก็
ไว้นอกไว้นอก
ไม่อยากไปทุกคน เพราะผมกลัว อืม กลัวจัดๆ มีอาวุธครบอย่างนี้ยังกลัวอีกเหรอ ใช่ครับผมกลัว กลัวมากๆเลยแหละ ผมก็ตัดไม้นิดหน่อยดีกว่า นี่คือคำว่านิดหน่อยนะทุกคน นิดหน่อยไหมทุกคน ทุกคนดู โอ้โห ผ่านไปเสี้ยววินาที ผ่านไปเสี้ยววินาที อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่านิดหน่อยนะ แต่นะผมขอทับซิกก่อน เพราะว่าฝนมันตกไงทุกคน ตอนนี้ผมแหลกมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ผมมาเก็บของนะทุกคน ทุกคนดู ผมมาเก็บของ เนี่ย ผมมาเก็บของ นี่แหละ ผมมาเก็บของ แต่ผมออกไปจากบ้านดีกว่า ผมจะไปขุดเหมือง นั่นแหละ ผมมีท็อตอยู่ ผมไปขุดเหมืองดีกว่า
ทำไมลงอย่างนั้นเคยลงแบบไหนก็ลงแบบนั้นสิ
นี่ นี่ขุดเหมืองแบบ
มาฝืนทำไม
สไตล์แจ็คกี้ ผมขอโฆษณาหน่อย ขุดเหมืองแบบสไตล์แจ็คกี้ ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ไม่ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการ ขุด หิน
ทำไมกราฟเปิม
โอ้พระเจ้าลอง
ไม่ครับ
น้องร้องนะทุกคน
ไม่ครับ
น้องร้อง
โอ้ยเหม็น
ผมมาเปลี่ยนบรรยากาศในห้องน้ำดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ห้องน้ำเลยทุกคน แคสเกมที่ดีๆไม่เอาอยู่ในห้องน้ำเฉย
ดักเปียกดักเปียก
ผมกำลังขุดหินอยู่เพราะว่า
ดักเปียกดัก
มันมืดยังอะทุกคนผมอยากรู้เหมือนกัน ผมเนี่ยจะเอาหินเนี่ยไปทำการ ทำต่อบันไดแบบนี้ทุกคนทุกคนดู นั่นแหละทำต่อบันไดแบบนี้
เสือกระเปียกเสือกระเปียกเสือกระเปียก พี่เข้าไปทำไม นะ เข้าไปให้ตีนเปียกอ่ะ
แบบนะครับทุกคน
จะเป็นอะไรเอาลงมาอีกแล้วเหรอ
นี่นะทุกคนนี่แหละ นี่เหมืองเหมือง เหมืองชั่วคราวนะทุกคนดูเหมืองชั่วคราว ส่วนนั้นก็ ส่วนตรงนั้นก็เป็นเหมืองจริงๆจังๆเอ้ยเมื่อกี้ผมลืมว่าผมจะทำอะไรไป อ๋อ สมอ เฮ้ยทุกคนดูเตียงดิทุกคน เฮ้ยสวยวะ ก็ผมลงมอดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูมอดแล้วกัน โอ้โห มอดดีเลยครับเนี่ยผมดูแทบไม่ออก ผมลงมอด แบตเหลือน้อย นี่นะ นี่นะมอดเนี่ยทุกคนดูมอดนี้นะ นี่มอดอันนี้เลยที่ผมกดเนี่ยเนี่ยมอดอันเนี้ย
อันนี้แล้วเหรอนี่
เออนั่นแหละ
แดงขึ้นมาอีกแล้วตุ่มน่ะ
มอดนั้นน่ะ ผมกดตรงไหนดีโอเค เตียงผมว่าผมก็ตกใจเหมือนกัน เออ ผมลืมครับ ขออภัยด้วยนะผมสมองไม่ค่อยดี ผมขี้ลืมอ่ะ นี่ไง บันได โอ้คลิปนี้นานไม่ไม่น่านานนะคลิปนี้ ไม่น่านานก็ต้องเกิน นานแหละแต่ว่า มันก็ ไม่พูดดีกว่า นานแหละแต่ว่ามันก็เกินสิบ เดี๋ยวผมจะทำการต่อบันไดไปเลย บันไดไม่น่าพอนะทุกคน เกิดไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำใหม่ ก็ได้ อุ้ยบันไดตรงนี้ไม่พอเลย นี่ไงพออยู่ อาหารกินเล่นแต่ไตแจ็กกี้ นี่ นี่ นั่นแหละ อ้าวหินทำไมมันขึ้นไปไม่ได้วะเนี่ย นี่ อ้าวทุกคนผมติด นี่ไงผมติดหินตรงนี้ ทำไมไม่ทำหินมันเป็นระเบียบ เฮ้ยถ้าเกิด ผมสามารถคราฟ ผมนี่สามารถที่จะทำได้อีกไหม สามารถทำบันไดได้อีก ติดหัวอีกแล้ว สามารถทำบันไดได้อีกหนึ่งอันเลยนะเนี่ย เจ้ามันช่างติดหัวซะจริง หัวผมจะแตกแล้วเนี่ย อีกแล้ว ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมมา นี่ไงทุกคนผมเคลียร์เสร็จแล้ว กว่าจะเคลียร์ได้ ตายเจ๊กกี้กันเลยทีเดียว เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามอดตัวนี้มันก็สวยนะทุกคน เนี่ยมอดนี้ก็สวยเลยอะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นโทรศัพท์ดีกว่า จริงๆผมก็ไม่มีคอมเลย เฮ้ยเจอไก่ทุกคน คิดเลยสนุกสนุกออกไหมกับ อี พี ที่สอง ที่เราฆ่าแกะ เออ แล้วต้องถืออะไรดีทุกคน นั่นแหละ เราจะใช้วิธีนั้นในการฆ่า เออ ไม่ต้องใช้วิธีก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เลือดน้อย เออ นั่นแหละ ใช้ขวานยังได้เลยทุกคน อุ้ย อันตราย อันตรายทุกคน อันตราย เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู อันตรายนะทุกคน อันนี้อันตราย ทิ้งเลย ไม่มีความประโยชน์ อืม ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรทุกคน แบบคนอื่นๆเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทุกคน เนี่ย